สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน แฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย หรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากนะคะ มื้อนี้ทำการแสดงอยู่ทุ่งหนองมน อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนครนะครับพี่น้อง บรรยากาศบาดเลิศเลิศ เดินฟังลำกว้างขวางดีเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย เลิศเลอเปิดเสือที่สุดในโลกเลย เลิศอีหลี จักไร่ก็พอ ประมาณ 1,000 ไร่ กว้างขวางแฮงอีหลีพี่น้อง บรรยากาศดี พี่น้องมาฟังร้องฟังลำ หมอลำใจเกินร้อย มาให้กำลังใจกันหลายๆ หมอลำกะมาถึงเรียบร้อยแล้ว มื้อคืนแสดงอยู่เสลภูมิ เดินทางมาพี่น้องเอ้ย 240 กว่าโล เกือบ 250 มาฮอดงาน ตอนนี้อัปเดตเวลา 5 โมง 5 โมง 15 นาที 5 โมง 15 นาที เวทีตอนนี้ก็ได้ 80% แล้ว เพราะว่าเวทีตั้งเสร็จแล้วเด้ เวทีคือตั้งเสร็จแล้ว เหลือแค่ไอ้ติดฉาก ติดฉากแล้วก็ใส่ไฟนะคะ แจ๊คกี้มาแต่เว็นมื้อนี้ เพราะว่าลูกๆมาซ้อมเต้น ซ้อมเต้นปรับการแสดงใหม่ โชว์ใหม่ มาเบิ่งก็สิมีโอกาสได้มาเห็น คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆ สมัยเจ้าของไปนำรถบัส ก็นอนจังซี่เด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่ นอนปูสาดนอนอยู่จังซี่ ปูสาดนอนอยู่นำงาน คือนำฮ่ม แต่นี่คือแบบนี้คือโชคดีนะนี่ ถ้ามาเจอสถานที่แบบนี้คือมันโชคดี มันมีฮ่มแล้วมันติดสระน้ำแล้วมันร่ม มันเย็นดีเด้พี่น้อง มันเย็นดี อันนี้คือโชคดี แล้วก็ห้องน้ำห้องในก็สะดวกสบาย แต่ถ้าไปเจองานที่แบบว่าเป็นตลาดนัดคลองถม ที่มีแต่เดิน บ่มีร่ม บ่ได้อยู่ฮ่มนี่ก็อาศัยฮ่มรถบัส จอดรถบัส คั่นฮ่ม ว่าซั่นต่อไปพี่น้อง มาแจ๊คกี้กับลูกสาวก็ ลูกชายลูกสาวไปซ้อมเต้นนะคะ แจ๊คกี้ก็กับคุณแม่ก็มาจัดของพร้อมขาย มาเด้อ ผู้ใดสิมาอุดหนุน มาเด้อ กำลังจัดของแล้วเนี่ย กำลังจัดของแล้ว ขอบคุณลูกค้าที่เหมาน้ำ 10 20 แก้ว แจกตามรายชื่อที่เพิ่นระบุมานะคะ นี่นะคะ โอเคครับพี่น้องคะ แจ๊คกี้จัดของอีกก่อน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์สาวแจ๊คกี้นะเด้อ มาก็มาฟังร้องฟังลำ มาเบิ่งหมอลำแต่ป๊าดสาดอยู่หน้าฮ้าน เขาเจ้าปูสาดแล้วตัวนั้น งานปิดวิกเด้อพี่น้อง มื้อนี้งานปิดวิกสมทบทุนสร้างโดมหลังใหม่นะคะ โอเคครับพี่น้อง บ๊ายบาย